เออไปไป เดินดีๆ มือเต้มือแต่งเต้ อืม
อืม
ถ้าเรามาขอกลางคืนเนี่ย น่าจะ เฮี้ยนนะพี่
น่าจะเฮียนแต่แล้วคงไม่กล้ามากลางคืน
เฮี้ยนไหม
เพราะว่า
เขา
เป็นบ้านร้างเนาะ
ขอต้นตะเคียนกันแต่เรามาขอต้นมะพร้าว
อืม ที่ต้นมะพร้าวที่ต้องต้องขอต้นมะพร้าวเพราะ น้องสาวของเจ้าของบ้านฝันว่าฝันเห็นเขามาอยู่ตรงนั้นพอดี
อ๋อ ความเฮี้ยนนี่อยู่ตรงไหนพี่
พอทำพิธีเสร็จ ขวดน้ำส้มส้ม ล้ม
ล้มเลย
อืม
อ๋อแปลว่าเท่าที่แรงเนาะ
แต่ว่าเจ้าที่แรงนั้น ล้มน้ำหกหมดเลย
เคยเคยไปหาที่ไหนไหมร้อยทรัพย์ ที่เราติดตามกันที่บ้านร้างเคยไหม
ไม่เคย
เพิ่งครั้งแรก
มันเป็นครั้งแรกมาบ้านเรา
ก่อนที่ท่านเสียจะมานั่งอยู่ต้นนี้ด้วย
อ๋อ
อืมแกก็มานั่งอยู่ในสวนแกน่ะแหละแก
มันนั่งริมสระตรงนี้เลย
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
อากาศมันเย็นดีเนาะ
พูดแล้วก็หลอนนั่งตรงที่เรามาขอเลย
เอออากาศเย็นดีแก แกนั่งอยู่ตรงนี้แหละถ้ามาหาแกเห็นนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เจ้าของ ที่เจ้าของบ้าน ชอบนั่งอยู่ต้นนี้ด้วย
อืม
อ่ะนะคะสี่วันนี้ติดตามร้อยทรัพย์นำโชคพา เอฟ ซี ไปดูที่บ้านร้างเกิดอะไรขึ้นที่บ้านร้างเขาบอกว่ามีคนฝันว่าเจ้าของที่เจ้าของบ้าน ฝันเห็นที่ไรก็นั่งอยู่ที่ต้นมะพร้าว นะคะ เอฟ ซี เป็นยังไงร้อยทรัพย์วันนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลข ที่
ที่บ้านร้างมาไปเด็กกันดีกว่าไป
บ้านร้างกัน แล้ว
บ้านร้างเราเราจะไปทำพิธีกัน
เดี๋ยวพี่กล้าไปเหรอ
มันเพิ่งแต่สิบเอ็ดโมงเองถ้ากลางคืนไม่ไม่กล้าหรอก
เหรอ
อืม
แล้วเราจะไปยังไงทำยังไงอ่ะ
ไปก็ทำพิธีขอ ขมาบอกกล่าว เจ้าของบ้าน บอกกล่าวแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ มันเราต้องมีธูปมีเทียนมีขันห้าขันแปดดอกไม้ไปบอกกล่าว
แล้วฝัน
แล้วก็มีของของเซ่นไหว้ด้วย
อยู่ที่ต้นมะพร้าวแล้วเราจะไปทำยังไง
ก็ไปทำพิธีขอแหละขอจากที่ที่
จุดธูปเหรอ
จุดธูป
เสียงไทย
จุดธูปเสียงตาเสียงทาย
แล้วใครจะเป็นคนขอตัวเลขพี่
ตรง ก็คงจะเป็นน้องสาวของ ของเจ้าของบ้านร้างแหละ
อ๋อฮะ
ให้เขาพาไปด้วยเขาคงที่ว่า ตรงที่ เจ้าน้องเจ้าของบ้านร้างเขาฝันเห็นตรงนั้น ก็
อ๋อ
ให้น้องสาวเขาเป็นคน
คนฝัน
ขอด้วยเป็นคนฝัน
อ๋อค่ะที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าเลย
อ่า
ฮะ
เพราะ
เป็นป่าด้วยตอนนี้
อืม
บรรยากาศตัวนี้นกกานะคะก็ร้องกันโอ้โหนะคะเข้ามาครั้งแรกแอดได้ถ่ายคลิปการ้องด้วยโอ้โหพี่อย่างนี้นะคะมากลางคืนเนี่ยโอ้โหน่ากลัวแต่วันนี้เลขเด็ดวันนี้เราจะไปจุดธูปขอตัวเลขที่ต้นมะพร้าวถ้าฝันนะคะที่เห็นคนตายนะคะที่อยู่ในต้นมะพร้าวให้ตัวเลขวันนี้เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ค่ะพี่อ่ะพี่
ไปเข้าไปดูทำพิธีกันเลยจะได้โชค จะได้ตัวเลขนำไปฝาก
อือฮึ
เอฟซีกันเนาะ
เอฟซี นะคะก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่เราอยากจะติดตามเนาะพี่ถ้างวดนี้ปังงวดหน้าเรามาขออีกเผื่อว่าท่านอยากให้ทำบุญให้เนาะ
อืม อืม
อือฮะนะคะบ้านร้างดูบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี โอ้โหน่าจะเป็นบ้านสวนเนาะ
อืม
แต่ว่ามีคนผ่านไปผ่านมาแต่ว่าไม่กล้าเข้านะพี่เนาะ
อืม
ถ้าเรามาขอกลางคืนเนี่ยน่าจะเฮี้ยนนะพี่
น่าจะเฮียนแต่แล้วคงไม่กล้ามากลางคืน
เฮี้ยนไหม <laughs>
เพราะว่า
เขา
เป็นบ้านร้างเนาะ
ขอต้นตะเคียนกันแต่เรามาขอต้นมะพร้าว
อืม ที่ต้นมะพร้าวที่ต้องต้องขอต้นมะพร้าวเพราะน้องสาวของเจ้าของบ้านฝันว่าฝันเห็นเขามาอยู่ตรงนั้นพอดี
อ๋อความเฮี้ยนนี่อยู่ตรงไหนพี่
ก็มันน่ากลัวไงมันเสียงนกเสียงการ้องอย่างนี้
อ๋อ
เวงถ้าเป็นกลางคืนไม่ตอนค่ำๆตอนหัวค่ำก็ไม่กล้าเข้ามาหรอกนี่เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงนะต้องเข้ามา
อ๋อ ค่ะเราก็ไม่กล้าถ่ายสถานที่ที่เป็นบ้านร้าง
อ่ะ อืม
นะคะก็สงวนไว้เนื่องจากว่าเออเราได้ขออนุญาตน้องสาวมาทำการถ่ายทำเฉพาะต้นมะพร้าวนะคะ
อืม
โอเคเพราะว่าเราไม่ได้มาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าของที่
มา มารบกวนเจ้าของที่เราไม่มารบกวนเขา
ค่ะ ท่านอาจจะให้น้องสาวได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ค่ะเคยมาทำพิธีแบบนี้ไหมร้อยทรัพย์
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
อันนี้ค่อนข้างเฮี้ยนไหมหลอนไหม
ก็ร้อนๆนี่นะเสียงนกเสียงอะไรอืม
บรรยากาศมันวังเวง
อืม
ก็ดูทางที่แอดตั้งกล้องให้นะคะ เอฟ ซี อ๋อนะคะก็ยังไม่รกเท่าไหร่เนาะอ่ะนะคะเราตาม F ตามร้อยทรัพย์ไปนะคะ เอฟ ซี อ่ะนะคะ เอฟ ซีก็ตอนนี้จะ
อืม
ในทูบล่ะ
ทำพิธี
จุดทูบเลย
ขอตัวเลขที่ต้นมะพร้าวบ้านร้างวันตอนนี้ก็เวลา
จุดแล้วนะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะได้ดูบรรยากาศการจุดธูปขอเลขวันนี้ที่ตรงนี้นะคะก็ร้างมาหลายปีไม่ค่อยมีคนเข้ามานะคะ เอ็ดก็จะให้ เอฟ ซี นะคะ มี ตัวเลขที่จะขอให้กับ เอฟ ซี วันนี้ เรามาดูนะคะ ว่าการขอตัวเลขของคนมีฝันและก็ร้อยทรัพย์วันนี้นะคะ เอฟ ซี ก็เป็นการทาแป้งนะคะ
ทาไหม
ที่ ต้นมะพร้าวแล้วก็มีการจุดธูป
ทาทาให้ตัวเอง
ขอด้วยนะคะ เอฟ ซี
อืมทาให้ตัวเองเลย
ก็ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ
เออ
มีธูปเทียน แล้วก็ ขนม น้ำน้ำส้ม ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านร้าง นะคะก็ได้อยู่บริเวณนี้นะคะ ได้ยินเสียงที่แอดกับร้อยทรัพย์นำโชค มาขอตัวเลขนะคะ เราไปดูกันนะคะ ที่ต้นมะพร้าว เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้แอดก็ได้คุยกับ เจ้าของบ้านร้างนะคะ
ตอนนี้
ที่ท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว
ได้มาทำพิธีขอโชค
ได้ ขอเลขสามตัว
จาก ต้นมะพร้าว ที่บ้านร้าง
เอ ทาแป้งแล้วจะเห็นไหม
ตอนนี้ เจ้าที่เขาอยากกินน้ำส้มใช่ไหม
โอ้น้ำ
ขวดน้ำส้มหล่น
น้ำส้ม
โอ้น้ำ
เลยนะ
ขวดน้ำส้ม
โอ้
เอฟซีดู
ลงเลยทำพิธีขวดน้ำส้มตั้งอยู่ตั้งนาน
นะคะ นี่
เป็นสิ่งอัศจรรย์เลยขวดน้ำส้มอยู่ดีก็หกล้มเลย
หกหมดเลยเนาะเออ
กินหมดเลย
น่าจะแรงนะเจ้าที่ที่นี่
ท่านท่านกินหมดแล้ว
อืม
เออท่านกิน
นะ
กินหมดแล้วล้มเองด้วย
หมดแล้ว อือฮึ
อืม
นะคะ เอ๊
น่าอัศจรรย์อยู่ดีต้น
แม่เห็นอะไรไหม
แม่มองไม่เห็นหรอกก็แม่ทำให้เป็นพิธีเองก็ดูเอาแม่ตาแม่ไม่ดี
อยู่ดีๆ
เห็นไหมร้อยซับ
อยู่ดีขวดน้ำก็ส้มก็ล้มเลย
เห็นไหม เห็นเป็นเลขอะไรไหม
ยังไม่เห็น ลองให้แม่ทาแป้งอีกดูดิเผื่อเห็น
อืม
ให้คุณแม่เป็นอะไรนะเป็น
ลูกๆคลำๆดู
เป็นน้องชายเออเป็นน้องสาวของเจ้าของบ้านบอก
อยากดูสิเราหนูเนี่ยช่วยยายจะ
เป็นน้องสาวของเจ้าของบ้าน
อืม
ลูกดู
ร้าง
อืม
ที่นี่
นี่
อือ
นี่คือคุณ
ขอให้โดน
แม่เห็น
แม่
บันดาลนะ
ตรงไหนเป็นลางๆไหม
ไม่เห็นเลย
คุณแม่ซึ่งเป็นน้องสาวของเจ้าของ บ้านร้าง
โอ้หนูจะทาด้วยนะ
หลังนี้
อือ
โอ้ยเดี๋ยวมดเข้าตาเอาเข้าหู
เพราะความกับหลานน้อย
โอ้โอ้โอ้หนูไอ้หนู
อืม
ถ้าเห็นนี่มันจะขึ้นเป็นเงาเลยใช่ไหมแม่
อืมใช่เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ
อืม
อืม
แต่นี่เห็นเป็นสี่
เด็กไร้เดียง
เออ
เป็นเจ็ดนะเนี่ย
สา พรหมจรรย์ให้เห็น ให้หลานเห็นด้วยเด้อ เด้อลูกบอง
แต่
ตา
เอ้ย
แต่ดูใน
เอ้ยกิน
เอ้ยเด้อเจ้า
กล้องมัน
น้ำส้มหมดแล้วให้ลูกหลานได้เห็นเนาะ
ทุนเจ้าทุน
อืม
เห็นไหม ขึ้นเป็นเงาไหม ขึ้นเป็นเงาไหม
เห็นไหม เอฟ ซี มองดูด้วยเห็นเป็นเลขไหมเนี่ย
แล้วยังไง นะคะ เอฟ ซี ก็จะให้ลุ้น
จะเห็นแต่เป็นสี่เป็นสองอย่างเนี้ย
เห็นไหม
เดี๋ยวหาไม้มาสีดูดิ
อืม เอฟ ซี เห็นไหมคะ เห็นเป็นตัวเลขอะไรคอมเมนต์ด้วยนะ เห็นห้าแปดไหม
นี่ นี่ตรงนี้เป็นเลข
ห้าแปดไหม เห็นเป็นห้าแปดไหม
เนื้อเป็นสี่นะเนี่ยตรงนี้
ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหมร้อยซับ
นี่ที่ตรงนี้เราทราบว่าเป็นสี่
ห้าแปดนะแม่เห็นไหม
ในห้าแปดตรงไหน
ห้าแปดไหม อยู่ในกล้องอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
ในในกล้องแล้ว
ห้าห้าแปดไหมเนี่ยตรงนี้เป็นเลขห้า นี่เลขห้าอันนี้เลขแปด เห็นเหมือนกันไหม แต่ว่าไม่เห็นสามตัว เป็นเงาเงา
จะดึงสีจากทางนู้นมาเป็นสิ
หืม
ห้าแปดสี่
อืม
น้องน้องน้องเบียร์เห็นเลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เห็นไหม
สีอะไร
เห็นสี่
น้องเบียร์เห็นสีอะไรครับ
เห็นเลขอะไรครับ ฮะ เดี๋ยวโดนทูบนะครับ เจอไหม อืม วันนี้เป็นวันอะไร
วันนี้วันอังคาร
วันอังคารวันแข็ง
วันอังคารด้วย
อือฮึ
ทูบหมดแล้วไม่ใช่มีทูบเลขอะไร
อืม
อืมเดี๋ยวดูเป็นเลข
แอดเห็นห้าแปดนะคะ
เลข
เอฟ ซี เนี่ยเห็นตรงนี้ เห็นเหมือนกันไหม
นี่เห็นเป็นสี่เป็นห้าเป็นสี่ นี่ตรงนี้แหละที่ว่าเป็นสี่เนี่ย นี่จะเป็นปุ๊บเป็นสี่เลย อันนี้เป็นเก้า
น้องเบียร์เห็นเลขอะไรครับ
คุณละมุม
น้องเบียร์เห็นเลขอะไรครับ
น้องเบียร์
ฮะ
เห็นเลขอะไรครับ
เห็นเลขอะไรนะ
ห้าเก้าสี่นะเนี่ย
เก้า
เห็นอะไรนะ เก้าอะไร
อันพูด
น้องเบียร์ได้ยินเก้าอะไรเห็นเก้าอะไร หืม แล้วคุณตาจะบอกน้องเบียร์หรือเปล่าน้องเบียร์เก้าอะไรครับ
นี่นี่
หืม
น้องน้องเห็นเป็นเก้าป่ะ
ตอนแรกเขาพูดสี่
อืมนี่อันนี้เป็นเก้านะเนี่ยเนี่ย
แล้วมาพูดเก้า
นี่นี่
อืม
น้องทาไม้อีกนะ
เก้า
พอแล้วมั้ง
นี่นี่มันเป็นเก้า อันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นสี่ ใช่ป่ะ
เก้าห้าสี่เหรอ
อืม
มันก็ถูกกับของน้องเบียร์
อืม
น้องเบียร์เห็นอะไรครับ
น้องเบียร์บอกสี่ก่อนแล้วเก้าทีหลัง
อะไรนะ
เก้าสี่
อะไรนะ อะไรนะ
นี่หลานน้อยก็บอกว่าเก้าสี่
สี่
อะไรนะพูดใหม่สิ
พูดชัดๆ
พูดใหม่สิครับ เรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้แอดได้ยินเจ็ดสี่อ่ะ
อืม
ตกลงเป็นเจ็ดสี่หรือยังไง
ถ้าให้มันออก
อะไรนะ
ตัวให้ให้มันออกตัวเลขในแก้มสิ
หืม
ออกตัวเลขในแก้มสิ โอ้
หืม
ให้ออกตัวเลขในแก้มสิ เดี๋ยวตาทวดเขียนเลขในแก้มให้เลย
อ่า
อืม
เห็นชัดไหม นะคะ
แต่แต่อยู่ฝั่งนี้เป็นเก้าเป็นสี่
อ่าแต่ว่าชัดแล้วนะคะ เอฟ ซี ห้าแปดสี่โอ้โหแม่ชัดมากเลย
อืม นะ
อืม
มองตรงนี้เป็นเก้ามองตรงเป็นแปดห้าแปดสี่นะ
ห้าแปดสี่ ใช่ใช่
อืม
ห้าแปดสี่โอ้ชัดแล้วนะคะ
ห้าแปดสี่
เอฟ ซี นะคะ
อันนี้ต้น
ชัดแล้ว วันนี้ก็กินน้ำส้มหมดแล้วนะคะก็ตรงนี้เป็นห้า
อืม
ตรงนี้แปดตรงนี้สี่
อืม
โอ้โห
ห้าแปดสี่
ชัดเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้าเห็นในกล้องอย่างนี้ชัดเจนมาก ห้าแปดสี่ เนาะ
ห้าแปดสี่จะ เด็กทูบมายังเด็กทูบมายัง
ตรงกับลุงบุญตาเลยว่างวดนี้
อืม
เอ่อมีสี่ เนาะ
มีสี่มีห้า
อือฮึแล้วก็จ้างจรวดบอกว่ามีแปด
อืม
ในความฝันนะคะ อ่ะฮะ อะไรนะ อะไรนะ เจ็ดอะไรครับ เจ็ดอะไรครับ
เลข เลขอะไร
อะไรนะ
พูดชัดๆที่ห้ากับห้าให้ชัด เจ็ดก็เจ็ดให้มันชัดเลย พูดชัดๆเลยอย่าอายไม่ต้องเหนียมอาย เป็นลูกผู้ชายไม่เหนียมอาย
อ่ะเลขทูบนะคะ เอฟ ซี ที่แอดจุดเมื่อกี้ ไม่ค่อยชัดเลย เลขอะไรเนี่ย ห้าเจ็ด หกไหม เอฟ ซี เป็นเลขอะไรอ่ะ
สี่เจ็ดหกหรือเปล่า
สี่ สี่เจ็ดหกไหม สี่เจ็ดหกไหมคะ เอฟ ซี อืม เอฟ ซี ไม่ค่อยชัดอ่ะเนาะ ทำไมทูบไม่ชัดเลย
เห็นเป็นสี่เจ็ดหกก็สี่เจ็ดหกแหละ
ดูที่ว่าทูบจะแตกไหม ใช่สี่ไหมหรือสี่ห้าหก มันไม่ค่อยชัดอะร้อยซับ
อืม สี่ห้าหกปะ
สี่
สี่
สี่ห้าหก
ห้าหก
เอาเรียงกันเลย
อืม
สี่ห้าหก
ต้นมะพร้าวก็มีสี่มีห้าด้วยเนาะ
อือฮึ อ่ะสี่ห้าหก หรือว่าสี่เจ็ดหกไม่ใช่เนาะ
อืมเป็นห้า
สี่ห้าหก
ตัวเลขทูปแบบนี้เป็น
หรือว่าเป็นศูนย์
สี่ฮะ
แล้วถาต้นไม้
อืม
มดแดงกัด
ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ น่าจะเป็นศูนย์ไหม
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้จะโดนจะโดนจะโดนไฟ
อืมสี่เป็นศูนย์ไหมสี่ห้าศูนย์
ดูให้แน่ตัวทูบมาดูให้แน่แน่
ทูบไม่ค่อยชัดนะคะ
อืม
ทูบไม่ค่อยชัดเลย
นี่ทาตรงนั้นเหรอ
แต่ว่าต้น มะพร้าวเนี่ยชัด ชัดไหม
เอฟซี เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
สี่ห้าศูนย์เนาะเป็นไปได้อยู่กับสี่ห้าหก งวดนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเลขที่ต้นมะพร้าวนี่ชัดมากเลยห้าแปดสี่ อือฮึ ก็ได้ตัวเลขนะคะวันนี้มาหาที่ บ้านร้าง อ่าฮะ บรรยากาศก็มีเสียงนกเสียงกาส่วนมากกานี่ชอบมาเกาะ อยู่ต้นนี้นะคะ
ถูก
มาร้องทุกวันเลยกา
สี่ห้า อะไรนะ
สี่ห้าศูนย์หรือสี่ห้าหก
ห้าศูนย์
เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้เนี่ยสี่ห้าศูนย์สี่ห้าหก
อือฮึ
และเลขทาแป้งก็ ห้าแปดสี่เนาะ
ห้าแปดสี่
อืม
วันนี้ก็ได้บรรยากาศการหาตัวเลขที่บ้านร้าง
เยี่ยวเหรอ
เป็นยังไงคะร้อยซับที่เรามาที่นี่กันเขาลือเขาบอกว่าบ้านนี้ร้างมานานไม่ค่อยมีคนมา
นะ
ค่ะ
ร้างมานานแล้ว
เป็นยังไงบรรยากาศที่เข้ามา
ก็ มันก็น่ากลัวเนาะ
ค่ะ
มันเป็นบ้านร้างไม่ค่อยมีคนเข้ามาเราก็เข้ามาเพื่อจะขอโชคฝากกับ เอฟ ซี เนาะ จะได้ ปังๆกันขอโชคกับท่านเลยเรามาขอเข้ามาขอ บอกกล่าว ท่านทั้งพระแม่ทั้งเจ้าแม่ธรณีทั้งพระแม่ธรณีทั้งเจ้าที่เจ้าทาง และเจ้าของที่เนาะ
ค่ะ ก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเนาะ ให้แม่ธรณีแต่ยิ่งนั่งเนี่ยยิ่งใช่เลยอ่ะ
อืม อืม
เอฟ ซี
พอทำพิธีเสร็จ กวดน้ำส้มส้ม ล้ม
ล้มเลย
อืม
อืมแปลว่าเท่าที่แรงเนาะ
แต่ว่าเจ้าที่แรงนั้น ล้มน้ำหกหมดเลย
เคยเคยไปหาที่ไหนไหมร้อยซับ ที่เราติดตามกันที่บ้านร้างเคยไหม
ไม่เคย
เพิ่งครั้งแรก
มันเป็นครั้งแรกนะบ้านร้าง
เป็นยังไงเราคิดว่าตัวเลขที่เราให้ เอฟ ซี ชัดไหมแอดว่ายิ่งยิ่งยิ่งนั่งยิ่งชัดอ่ะ
อืม
ยิ่งนั่งยิ่งชัดอ่ะเนี่ยเลขเนี้ย เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม ยิ่งนั่งยิ่งชัดอ่ะ
อะไรสี่ทำไม
ยิ่งนั่งยิ่งชัดอ่ะท่านให้อยู่นะคะแต่ว่า เออเหมือนว่า ก็ เนี่ยเป็นตัวเลขเนาะ
อืมทำไม
อือฮึ
ทำไมอีกแล้วนะ
อ๋อค่ะ
ทำไมอีกแล้วนะมดมดแดงจะเข้าหู
ห้าแปดสี่หรือห้าแปดเก้า เก้าห้าแปดสี่ได้สี่ตัวเลยอ่ะ
อืมเรามาจับใส่เอา
อือฮึ ค่ะ
มั่ว
ก็ได้ตัวเลขที่
แล้วหนู
วันนี้
มั่วแล้ว
มาติดตามที่บ้านร้าง
อืม
ค่ะ
วันนี้ว่าคราวนี้ว่าจะไปขอด้วยคราวที่แรกก็ว่าจะ คราวที่ผ่านมาว่าจะขอไม่ได้ขอ
อือหือ
เนาะคน
อืม
หลานพาน่ะ
อ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่มาหาตัวเลขกับคนมีฝันนะคะก็เป็นน้องสาวของเจ้าของบ้านร้างที่นี่
เป็น
พอแล้วพอแล้วลูก
เจ้าของ
บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบโอ้โหนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้คนมีฝันแล้ว
อืม อืม
โอ
ก็ร้อยทรัพย์ที่มาติดตามขอตัวเลขนะคะ
้
เสียงกาที่เราได้ยินนะคะก่อนที่เราจะเข้ามานะคะโอ้โห กานี่ตัวใหญ่มากเสียงดังมาก
กามันจะมาสิบเอ็ดโมงกว่ากว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ่า นะคะ
อืม
มันจะมา
คุณแม่เขาบอกว่ากาจะมาทุกวันตัวใหญ่
ทุกวัน มันมาทุกวันแหละ
ประมาณ
จุดธูป
กาทั้งนกเอี้ยงทั้ง
อืม
ยังไม่หมดเนาะแต่เราก็ได้ตัวเลขกันแล้วนะคะถ้า
อีกา เดี๋ยวมันจะทิ่มตาลูก
งวดนี้เราได้ตัวเลข
อืมทิ่มตา
ที่เราให้ เอฟ ซี ห้าแปดเก้า ห้าแปดสี่ นะคะที่เห็นเมื่อกี้ ก็เห็นเห็นสี่ตัวนะเห็นเก้าห้าแปดสี่
เลขทูป อืม
เอ๊ะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเนาะ
อืมเก้าห้าแปดสี่ได้เป็น แล้วเลขทูปก็ตรงกันด้วยนะ
อืมสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
โอเค
หกกับเก้าตัวเดียวกันอีก
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามคนมีฝันและร้อยทรัพย์มาติดตาม
เจ้าของเจ้าของแกอยู่แกก็ชอบมานั่งอยู่ตรงนี้
บ้านร้างวันนี้
อืม
นั่งตรงไหนนะ
แกนั่งตรงนี้แหละ
โอ้โห
แกจะมานั่งอยู่ทุกวันแกอยู่
หลอนเลย ก่อนที่ท่านเสียจะมานั่งอยู่ต้นนี้ด้วย
อ๋อ อืมแกก็มานั่งอยู่ในสวนแกน่ะแหละแกนั่งอยู่ตรงเนี้ย
มันนั่งริมสระตรงนี้เลยอากาศมันเย็นดีเนาะ
อือฮึ พูดแล้วก็หลอนนั่งตรงที่เรามาขอเลย
เอออากาศเย็นดีแก แกก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ถ้ามาหาแกเห็นนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
เจ้าของ ที่เจ้าของบ้าน ชอบนั่งอยู่ต้นนี้ด้วย อ่ะนะคะ
เรา
รู้สึกเป็นยังไงสักร้อยทรัพย์
ไอ้หนู
ก็
สิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราไม่ได้ลบหลู่
อย่างมดแดงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมากัดหนู
ก่อนเราจะมาขอสู้ขอ
เอามดแดงออกมากัด
พิธีเราก็ จุดธูปบอกกล่าวกันทุกอย่างแหละ
อือฮึแต่ถ้าเห็น
เป็นเป็นที่ที่น่าอัศจรรย์ด้วย น้ำส้ม ล้มเลยพอทำพิธีเสร็จ
นี่ไม่รังมัน
อือฮึ
อืม
ค่ะ
เนี่ยรังมัน
นี่ นี่คือขวดน้ำส้ม
โอเคขอบคุณมากนะคะ
อืม
วันนี้ที่ติดตามคนมีฝันและก็ร้อยทรัพย์นะคะฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมดกัดเน่
ติดตามร้อยทรัพย์ด้วยนะคะตอนนี้ก็
นี่นี่เห็นไหมนี่มดมันกัดนี่มดมด
ทำคลิปนะคะก็ติดตามเอ่อให้กับ เอฟ ซี นะคะเหมือนกับช่องคนมีฝันนะคะ
เอาไปไปกลัวมดกัดไป ไป
ก็ฝากติดตามร้อยทรัพย์นำโชคด้วยนะคะเอฟซี
มดกัด ไปเราใส่รองเท้าลูก
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี
ไปใส่รองเท้าครับ
สวัสดีค่ะ